สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำลาย สำหรับเทปนี้ครับเราจะพาไปชมผลงานของก้องนภาศรีมงคลนักชกไทยที่ไฟนี้โคจรมาเจอกับดาวรุ่งอย่างนีฟดาโร่ติดตามรับชมกันครับนักชกเขมรงัดท่าไม้ตายในมายาออกมาใช้เล่นเอามวยไทยของเรากระเจิงเลยทีเดียวและก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มกุนขแมร์จัดขึ้นวันที่ 29 ตุลาคมปี 2023 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2566 ที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับนั่นคือก้องนภาศรีมงคลเจอกับนีฟดาโร่นักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านครับคู่นี้ชกในพิกัด 65 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ รายการนี้จัดขึ้นเมื่อปีที่แล้วครับที่ เขมรนะครับที่กัมพูชามีลาวเกอลิงเกอถือป้ายครับหน้าตาจิ้มลิ้มก็โอเคอยู่นะฮะ ยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับนักชกไทยของเราครับนั่นก็คือก้องนภาศรีมงคลครับ169 เซนติเมตรครับส่วนสูงอายุ 28 ปีครับมุมน้ำเงิน นีฟดาโร่นักชกกัมพูชา อายุ 23 ปีครับสูง 172 เซนติเมตรครับหล่นไปแล้วครับสำหรับนักชกไทย ก้องนภานะครับ ก้องนภานี่แกเป็นมวยเข่าอยู่แล้วครับ ขยับเข้าหาครับก้องนภาโยกโยก โดนทางด้านของนักชกโอ้ยกระโดดแม่สับเข่าแทงครับ โชว์ครับโชว์เฉยครับแต่ยังไม่โดนครับ ตัดมาที่ยกที่2นะครับ จังหวะนี้ดักสาดแข้งครับ แลกหมัดกัน ก้องนภาค่อยขยับเข้าหาครับขยับขยับแม่ขยับปุ๊บนี่ชิงจังหวะออกซ้ายก่อนเลยครับดาโร่ ออกขวาบ้างครับก้องนภาเตะจอยาง พยายามไล่ต้อนครับ โดนถีบสกัดอีกครับ ขยับเดินเข้าหาครับ โดนทางด้านของนักชกกัมพูชาครับต่อย 1-2 ใส่ครับอุ้ยจังหวะนี้ครับฟันศอกดีมิ มันเฉียดเกือบโดนเกือบโดนโดนตบหมัดฮุกอีกทีครับ แม่ก้องนภา ขึ้นมายกที่2ก็รับไปหลายดอกเหมือนกันครับ ค่อยขยับเข้าหาครับ โยกไปครับโอ้ชิงจังหวะ 1-2 แล้วตามด้วยจามศอกครับมันไม่โดนครับโอ้จังหวะนี้ครับคืนด้วยแข้งขวาไปหนึ่งทีครับก้องนภา ไปจอยางไปครับ ยามทีครับ เหมือนจะ ก้องนภาดูเหมือนจะช้าไปหน่อยนะครับ เหวี่ยงหมัดโอ้ยทิมดอกนี้มีเป๋ครับแม่ทิมซ้ายดอกนี้มีเป๋ แม่ โชคดีครับนักชกกัมพูชาไม่ตามครับไม่งั้นโอ้โห ก้องนภาน่าจะโดนอีกหลายตุบครับ นีฟก็ไม่โดนนะครับไม่เดินนะครับนักชกกัมพูชาครับนีฟดาโร่ก็ไม่เดินนะครับ หาจังหวะครับรอโต้รอสวนครับต่อย 1-2 ครับ ก้องนภานี่ช้าไปหน่อยครับไม่ดูทรงนี้แล้วไม่น่าจะหน่อยครับ น่าจะพอสมควรเลยครับ ก็ดูครับระยะยาวครับตอนนี้ยังยกที่2ครับระยะยาวเบียดเสียดสีไปแล้วนี่อาจจะ แหมเครื่องอาจจะแรงขึ้นครับโดนเตะเจาะยางทีครับหมดยกที่2ครับ เริ่มกันที่ยกที่3ต่อเลยครับ เขี่ยไปที่ขาหน้าครับ ยังพยายามเดินครับออกหมัดครับนิฟดาโร่ เน้นไปที่การออกหมัดแล้วก็การเตะเจาะยางครับนี่ครับต่อย 1-2 ครับต่อยเป็นชุดแล้วก็เตะเจาะยางครับพยายามโต้ด้วยหมัดครับ ก้องนภาก็ยังช้าครับออกน้อยด้วยครับ โดนกระแทกยับแล้วก็พยายามที่จะปิ้นตัวหนีออกมาครับจากมุมหมาก เตะเจาะยางไป แม่ดูก้องนภาชกแล้ว แม่อึดอัดครับ2 ยกที่ผ่านมาก็ดูแพ้เลยนะครับ ดูกันไปว่าก้องนภาอาจจะ มีทีเด็ดครับพลิกเกมได้ครับ ต้นเจาะยางโอ้สะดุ้งเหมือนกันครับสะดุ้งเหมือนกันครับ อย่างเดินครับ พักแหมพักให้เข้าเชือกครับแหมยังไม่มีจังหวะออกอาวุธครับแต่เจาะยางแล้วครับ โดนเจาะยางเยอะเหลือเกินครับสำหรับทางด้านขาซ้ายของนักชกไทยครับก้องนภา โดนอีกแล้วครับ แทกยับไปที่โอ้ยออกหมัดหลุดครับทางด้านของนิฟดาโร่ครับ ก็ให้ทางด้านของก้องนภาเดินครับแล้วนี่ครับเลือกดักจ้วงดักแทงไปครับ รวบใต้ปีกครับก้องนภาก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนี่ครับ โอ้โห ช้าไปหน่อยครับนักชกไทยเรา ก็ยังเหลืออีก2 ยกครับ ดูแล้วก็แม่ก็ยอมรับว่าอึดอัดไม่น้อยครับ ต่อย 1-2 ครับ หวานนี้ครับไต่จอยางไปอีกครับโอ้ก้องนภาทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ โอ้กดดันได้น้อยมากครับ วันนี้ครับ วางแข้งไป จ้วงลำตัวอีกทีครับจ้วงอีกทีครับโอ้โดนรับอย่างเดียวครับตอนนี้ก้องนภาเอาฮึดหน่อย พยายามเดินหน่อยครับพยายามแหมเอาให้มันเร็วหน่อยให้มันถึงตัวนะครับ โอ้ยจังหวะนี้ครับเซเซเซกรรมการแหม นี่ครับโอ้ย กึ่งหมัดกึ่งศอกโอ้ยสาดแข้งไปดอกนี้ครับแหมพยายามจะต่อยสวนครับมันก็เฉียดไปหน่อยครับ เร่งนะครับก้องนภา แหมเหมือนจะไม่เร่งเลยครับเหมือนจะยังช้าครับยกหนึ่งช้ายังไง ตอนนี้ก็ยังช้าอย่างนั้นครับ เดินมาในระยะอาวุธของนิฟดาโร่เลยครับโอ้โหนี่ครับโดนถีบครับโอ้โห โดนถีบตัวโยนเลยครับโดนจ้วงลำตัวอีกทีครับ ถึงตอนนี้ แม่ก็ยังต้องบอกว่านักชกไทยของเราครับคะแนนนี้เป็นรองโอ้โห น่าจะสุดกูแล้วครับโอ้โห ค่อยๆขยับเข้าหาครับ ยังช้าครับก้องนภาไม่ทราบว่าบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า ช้าไปหมดครับช้ากว่าปกติด้วย พยายามจะ กวักมือให้นักชกไทยเดินเข้าหาครับก็ยังไม่เดินครับ โดน 1-2 แล้วครับ เดินก็เดินช้าครับนะครับค่อยๆขยับค่อยๆขยับ เหมือนมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ โดนแข้งของดาโร่อีกแล้วครับ ช่วงลำตัวอีกทีครับโอ้เลือกต่อยอำเภอใจเลยครับเลือกต่อยเป็นเป้าเลยครับโอ้จังหวะนี้ครับเกี่ยวเอาล็อกวงในสู้ได้ไหมโอ้ตีได้ไหมตีได้เปล่าตีไม่ได้ครับโดนทางด้านของดาโร่ตีแทนครับ เกมน่าจะเบ็ดเสร็จครับก็เหลือยกหน้ายกหนึ่งครับยกนี้ก็เหลืออีกประมาณนาทีครับ โอ้ก้องนภาชกแบบ โอ้ เรียกว่า ชกร้อยครบยกครับว่างั้นนะฮะ ขยับ ตัดมาที่ยกที่5เลยครับ เกมอย่างนี้นี่น่าจะจบลงในแบบที่นักชกกัมพูชาน่าจะ ชนะคะแนนนะครับ ไม่มีการน็อกเอาท์เกิดขึ้นครับโดนเขี่ยขาแล้วครับ ไม่จะเดินก็ไม่เดินครับ ทำอะไรนี่มันเก้ๆกังๆไปหมดครับสำหรับนักชกไทย ก้องนภาศรีมงคล ขยับจะออกไม่ออกครับ การ ลากมากลางเวทีแล้วก็ ชกกันใหม่ครับ แทกยับ ยังไม่ได้ออกหมัดยับเลยครับก้องนภาแกก็ถอยเหมือนรับชะตากรรมครับ นี่ครับต้น 1-2 รวบใต้ปีกรวบแล้วก็เหน็บเหน็บเหน็บแล้วก็เกี่ยวเอา เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห ก้องนภาครับ โอ้โหตกเรียกว่าโดนผลักข้ามเชือก โอ้ร้องโอดโอยครับ โอ้ไม่รู้ว่าเชือกเขมรมัน อ่อนหรือว่ายังเอากรรมการนับไปตามกติกาครับก็คงจะนับไปครับ ก็ถ้านับถึง20แล้วก้องนภาไม่สามารถขึ้นมาบนเวที เพื่อชกต่อได้ก็จะจับทางนักชกไทยแพ้ไปครับ วันนับไปครับแต่ไม่น่าจะลุกเลยครับดูครับโอ้โหทางนี้ดูจากลักษณะท่าทางของนี่ครับโอ้โหกรรมการ <laughs> บอกข้ามหัวไปหน่อยเดียวครับแต่หลายคนนี่อาจจะ อยากจะให้ขานี่อาจจะไปพลาดโดนกรรมการสักหน่อยนะครับ โอ้ไม่น่าจะลุกขึ้นมาสู้ได้ครับเรียบร้อยครับนี่ครับนีฟดาโร่ครับเป็นฝ่าย ชนะน็อกทางด้านของนักชกไทยครับนั่นคือก้องนภาศรีมงคลไปครับด้วยท่ายากครับนะครับดูภาพช้า ขุนยักษ์จับหนุมานข้ามกำแพงวัดครับโอ้โหนี่ครับดอกนี้ครับท่าในตำนานท่าในกำแพงครับ แม่แต่แฟนๆดูแล้วเป็นไงครับแม่มันจริงๆแล้วมันควรจะตัดสิน ในแบบที่นักชกกัมพูชาชนะ TKO หรือควรจะยกเลิกการแข่งขันไปครับเพราะถือว่าแหมเป็นเรื่องของอุบัติเหตุครับแล้วก็ไปฟาดโดนโอ้อันตรายมากนะ ไปฟาดโดนทางด้านของกรรมการด้วยไปฟาดโดนที่กล่องที่กรรมการให้คะแนนด้วยก็อาจจะบาดเจ็บกันไม่ได้นะครับรับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมวยคู่นี้นะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ